เรานำเสนอไปครับว่า พันโทอุเกียนะครับทหารแก่ๆคนหนึ่งของกัมพูชาแบกจรวดหนักๆมันเรียกว่าอะไรนะ
คล้ายๆ RPG
B40 ใช่ไหม
B40 แต่จริงๆเขาบอกคือ RPG ใช่ไหมที่ไทยเขาเรียกกัน
มันคือ RPG ลักษณะการใช้คล้ายกัน
ค่ะ
นะครับนี่แล้วสื่อน้ำเน่าของกัมพูชาก็รายงานว่าเนี่ยทหารไทยเจอทหารกัมพูชาเนี่ยถืออาวุธหนักไปเนี่ยรีบถอยลงไปเนี่ยแทบไม่ทันเลยนะเห็นไหมครับกลายเป็นว่าพันโทอุเกียนะได้รางวัลก็คือกาแฟ 3 in 1 ถุงใหญ่ถุงหนึ่ง
ค่ะ
เงินอีก 11,000 เรียวหรือประมาณ88 บาท นี่กลายเป็นว่าเขาเป็นฮีโร่นะน้องบี
ค่ะ
ฮีโร่ของคนกัมพูชาคุณผู้ชม ทีนี้เสร็จครับคนไทยนะพี่น้องคนสุรินทร์ก็เลยตั้งชื่อแกแบบเอาฮาเรียกว่าอะไรรู้ไหมแกชื่อจ่าอะไรนะบี
จ่าสมครกค่ะ
จ่าสมครกใช่ไหมอายุตั้ง72 ปีแล้วคุณผู้ชมครับเพจ Army Military Force รายงานนะครับว่าตอนนี้โอ้โหดังมากจ่าแกนะครับเพราะว่า มีอินฟูคนหนึ่งชาวกัมพูชาเห็นจังหวะนี้แหละที่จะขายของได้แกชื่อว่าเสก โศกเร็กสมีเจ้าแม่อินฟลูเอนเซอร์ขายครีม แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชื่อดังของกัมพูชามีภาพไหม ภาพของอินฟูเอาเป็นภาพเต็ม
เขาเอาของไปมอบให้
ขอเป็นภาพเต็มเลย
ค่ะ
อันนี้ บุกไปที่ฐานลาดตระเวนแนวหน้าฝั่งกัมพูชาที่จังหวัดพระวิหาร คือก่อนหน้านี้เขาเปิดรับบริจาคนะบีท่านผู้ชมให้กับจ่าสมครกแล้วก็ทหารเขมรคนอื่นๆในคลิปเนี่ยคนละ
ค่ะ
1,860 เรียวหรือประมาณคนละ15 บาทเขาก็เลยเอาเงินเหล่านี้ไปมอบให้กับทางด้านจ่าแกรวมถึงทหารกัมพูชาด้วย
ฮะ ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เงินไม่ได้มีแค่ครีมนะเห็นไหมเอาครีมไปด้วย
อืม
มีรองเท้าแตะ100 คู่มะม่วงอบแห้งอีก30 ซอง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอีก50 ขวดอ้าวนี่วงอะไรเนี่ย ทีมงานวงอะไรเนี่ย
รองเท้าเหรอ เขามีรองเท้าไปให้ด้วยไหม
อีนี่ มีหรือเปล่าไม่รู้นะไม่เห็นมีบอกเลยอ๋อม
ค่ะ เออี
รองเท้าแตะ100 คู่ไง
แต่เวลาไปลาดตระเวนเนี่ยใส่รองเท้าแตะแบบนี้เหรอพี่จูน
ก็นั่นนะดี
คอมแบทมีไหมคอมแบท
ให้แต่อีนีบเหรอ
ค่ะ
นะน้ำดื่ม12 ลังมีให้ทุเรียนได้ท่านผู้ชมให้ทุเรียนตั้ง2 ลูกแน่ มีเนื้อแดดเดียวกุนเชียงอีก20 ชุด
โอ้โหกินกันอิ่มเลย
อิ่มเลย
ค่ะ
จ่าแกนะฮะเห็นบอกว่าได้มีการพูดคุยกับโศกเร็กสมีนะครับที่เป็นอินฟูเนี่ยบอกว่าจะให้จ่าแกเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยรีวิวหน่อยได้ไหม
รีวิวอะไรอ่ะ
ขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมีแล้วก็มะม่วงอบแห้งให้กับเธอด้วย
อ๋อ
นี่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ
ค่ะ
ขายดีแน่ๆแบบนี้ ท่านผู้ชมครับชาวเน็ตของประเทศไทยนะครับก็ concentrate ไปที่รองเท้าของจ่าแกนะแล้วก็แซวว่าเอ็นดูเกิบขอดูภาพเกิบหน่อยนี่ภาพนี้แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกว่าถ้าทหารเขมรเนี่ยไม่มารบกับไทยนะพี่ไทยเนี่ยจะบริจาครองเท้าคอมแบทให้ทั้งกองร้อยเลยนี่บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ
ทหารกล้าของกัมพูชาเนี่ยใส่รองเท้าแบบนี้หรอ และบางคนบอกว่าหาครีมทาเท้าให้ลุงจ่าสมครกด้วยนะ
โอ้ยอย่าแซวเท้าจ่าสมครกเขานี่เวลาเขาอยู่ในป่าเขาจริงจังนะเขาแบก RPG ไปเลยนะหลายคนก็แซวกันในระยะแค่นั้นน่ะ RPG จะไปยิงยังไงคือยืนกันใกล้แค่นั้นน่ะ
ยกไหวไหม นี่ดูภาพนี่
โอ้โหถ้ายิงจริงๆก็คือตายกันหมดอ่ะ
ตายเหมารวมอ่ะ
ใช่ หลายคนเข้าไปแซวเลยค่ะซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เลียงให้ฟังนะคะเหตุการณ์ปะทะคารมที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเหมือนเขาชอบทำคอนเทนต์นะเพราะเขามักจะถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงโซเชียลอย่างต่อเนื่องเลยนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่โต้เถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับกัมพูชาตอนแรกเนี่ยที่ปราสาทตาเมือนธมตั้งแต่ 27 มิถุนาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว
ครับ
ปรากฏภาพก็คือทางทหารกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะชี้หน้าทหารไทยคือข่มอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย
นี่
อันเนี้ยเหตุการณ์แรกที่พยายามเหมือนจะพยายามชี้หน้า
27 อืม
แล้วพยายามข่มแต่ตอนนั้นเนี่ยทหารไทยเองก็พยายามที่จะระงับอารมณ์ตัวเองเอาไว้
อืม
พูดคุยกันด้วยสันติวิธี
อืม
ก็อยากให้จบกันด้วยดีอ่ะครั้งนั้นก็จบแยกย้ายกันไปแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็คือที่
ครับ
ทหารของกองร้อยของทหารพรานของไทยเนี่ยค่ะตรวจพบความเคลื่อนไหวทหารกัมพูชาบริเวณจุดชมวิวภูผี
ครับ
ในพื้นที่ของตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดนนะคะใกล้กับบริเวณปราสาทโดนตวนแล้วก็เขาพระวิหารซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า
อืม
ทั้งสองฝั่งมาเจอกันทหารกัมพูชาเองเหมือนเขาก็ไม่ยอมพยายามที่จะอ้างว่าฝั่งไทยเนี่ยบุกรุกขึ้นมาก่อนแล้วก็เหมือนจะล้ำเข้าไปในเขตแดนของเขาซึ่งแหล่งข่าวในกองทัพภาคที่ 2 ประเมินนะคะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยตั้งใจออกลาดตระเวนเดินล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยจนพบกับทหารไทยที่ออกลาดตระเวนอยู่บ่อยครั้งเพื่ออะไรเขาบอกว่าเพื่อจะมาถ่ายคลิปวิดีโอและทุกครั้งเนี่ยคลิปวิดีโอที่ออกมาจากฟากฝั่งกัมพูชาทั้งหมดเลย
อืม อืม อ๋อแสดงว่าแบ่งเป็น2ทีมอีกทีมหนึ่งเข้าไปประทะด้วยคารมอีกทีมหนึ่งเนี่ยยกโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเอาไว้
ใช่
สร้างหลักฐานอย่างนี้เหรอ
ใช่เห็นไหมไม่ใช่คนเดียวด้วยนะนี่คนนี้ก็ฝั่งกัมพูชาถ่ายไว้แล้วก็ถ่ายเพื่อนตัวเองที่ถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งด้วย
นี่ไง ดูสิ
คือหน้าที่เนี่ยแบ่งกันชัดเจนบางส่วนเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าพยายามพูดจายั่วยุให้ทหารไทยพูดแล้วก็มีการโต้เถียงกันทำให้ดูเหมือนว่าทหารกัมพูชาเนี่ยมีความฮึกเหิมแล้วก็สามารถที่จะข่มทหารไทยได้
อืม
หลังจากนั้นบันทึกคลิปเอาไว้ค่ะบันทึกคลิปนำไปทำเป็น I.O. เผยแพร่ให้ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยได้เห็นว่ากำลังทหารของตัวเองสามารถจะข่มทหารไทยได้ค่ะก็รับรู้กันดีแหละว่าเป็นกลยุทธ์ของเขาทหารไทยเองเขาก็พยายามที่จะรับมือแล้วก็ยืนยันว่าปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ประมาทด้วย
โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้สื่อออนไลน์ของกัมพูชาเห็นน่าจะเป็นสื่อน้ำเน่าอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็รายงานมานะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยช่องจอมไม่อนุญาตให้ส่งยารักษาโรคอีกต่อไปแล้ว นี่เป็นภาษากัมพูชาผมแปลไม่ออกหรอกแต่ว่าเนื้อหาใจความก็ประมาณนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับท่านผู้ชมถึงบอกว่าเป็นสื่อน้ำเน่า
อืม
เพจกองทัพภาคที่2นะครับออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชัดเจนมาโดยตลอดนะว่า มาตรการมีมาตรการแต่ทุกอย่างบางอย่างยกเว้นนะครับเพราะว่าตามหลักมนุษยธรรมไม่มีการปิดกั้นการรับส่งยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ณบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ข่าวที่กัมพูชา เสนอออกไปนั้น fake news ไม่เป็นความจริงนะ
ค่ะ
และเพจกองทัพภาคที่ 2 ก็ชี้แจงนะครับบอกว่าปัจจุบันโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังคงนำส่งยารักษาโรคให้กับผู้ป่วยชาวกัมพูชานะที่ต้องได้รับยารักษาอย่างต่อเนื่องที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมสุรินทร์ภายใต้เราขีดเส้นใต้นะครับท่านผู้ชมภายใต้หลักมนุษยธรรมและแนวทางความร่วมมือระหว่างประเทศเหมือนเดิมนอกจากเรื่องหยุกเรื่องยาเรื่องคนเจ็บคนป่วยแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนจะระดับไหนก็แล้วแต่จะข้ามไปข้ามมามาเรียนหนังสือเนี่ยเราก็อนุญาต
ค่ะ
ทีนี้เสร็จครับคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ไปบริเวณปราสาทที่มีปัญหากันอยู่ครับที่ตาเมืองทมที่พนมดงรักสุรินทร์ครับก่อนหน้านี้บิ๊กกุ้มก็ประกาศเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะมาเที่ยวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนไทยก็รู้อยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความรักชาติ fever ด้วยส่วนหนึ่งอยากจะมาเที่ยวด้วยแหละนะครับและเมื่อวานเนี้ยวันเสาร์คุณผู้ชมเห็นไหมครับลูกเล็กเด็กแดงคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกเพศทุกวัยเขาก็มากันไม่ได้มามือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ คุณยายคุณตาคุณลุงคุณป้าบางท่านเนี่ยโอ้ยหอบหิ้วนะครับ ของบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่พอจะหาก็ได้เนี่ยมาฝากเจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็มาฝากไม่พอครับตามบริเวณจุดนี้ท่านผู้ชมมันก็จะมีร้านขายอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้รายได้มันสะพัดพอสมควรประชาชนที่มาเที่ยวนะครับบางคนนะฮะคุณตาคุณยายเนี่ยสุขภาพร่างกายนะครับอ่อนๆแอดๆอายุมากแล้วไม่แข็งแรงนะครับเดินเหินลำบาก
ค่ะ
นี่นั่งวีลแชร์มาเลยทหารเข็น
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสมาเลย
ค่ะ
ป้าแกก็บอกว่าอยากมาชมสักครั้งหนึ่งตาเมือนทมแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะมาบอกให้รู้ด้วยว่านี่ของประเทศไทย
ค่ะ
ป้าต้อยครับอายุ 68 ปีครับเป็นคนสังขะที่สุรินทร์เนี่ยมากับครอบครัวนะครับใช้ไม้เท้าค้ำเดินแต่ว่าทหารใจดีเห็นไหมครับเรามีนะ
ค่ะ
วีลแชร์บริการเข็นให้ด้วยนะครับทั้งไปทั้งกลับ น่ารักมากครับเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆป้าแกก็ยืนยันนะครับบอกว่านะฮะ ยืนยันว่าบริเวณจุดนี้มันเป็นของประเทศไทย
ค่ะ
และการที่ป้ามาในวันนี้ป้ามาเพื่อให้กำลังใจทหารสู้ๆขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยฟังป้าต้อยดูฮะ
ยายนี่มาจากไหน
สังขะจ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อยากมาเห็นเนาะแผ่นดินของเราเนาะ
อยาก อืม
จ้ะ
มาให้
ประเทศไทยของเราก็อยากมาเห็น
อืม
จ้ะ
ให้กำลังใจทหารไงมั่ง
จะให้กำลังใจทหารสู้ๆจ้ะสู้ๆ
อืม
ของเราเองไม่ใช่ของเขาเป็นของเรา
อืม
จ้ะ ก็อยากมาเห็นสู้ๆเหมือนในทหารอย่างนี้แหละจ้ะ
อ่าครับ
สู้ๆจ้ะโรคไข้ได้ป่วยก็อย่ามาเบียดเบียน
ที่ตาเมืองทมเนี่ยเหตุการณ์สงบดีนะคะแต่ไปกันที่ปราสาทตาควายกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอีกแล้วมีผู้หญิงชาวกัมพูชารายหนึ่งค่ะ
ครับ
คล้องผ้าขาวม้ามาผ้าขาวม้าเนี่ยก็เป็นผ้าขาวม้าฝั่งกัมพูชาแหละแต่ประเด็นก็คือมีรูปธงชาติของฝั่งกัมพูชาติดมาที่ผ้าขาวม้าด้วยซึ่งทางทหารไทยเองเนี่ยก็พยายามเข้าไปเตือนค่ะเพราะว่ามันมีการทำข้อตกลงกันแล้วไม่ให้นำสัญลักษณ์ที่มีรูปธงชาติเข้ามาในพื้นที่
อืม อืม
คือตามข้อตกลงที่ห้ามแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์อะเพราะเขาเหมือนคล้องผ้าขาวม้ามาแบบนี้พยายามที่จะ แสดงสัญลักษณ์หรือเปล่าว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นของกัมพูชานะ
อืม นี่ไง
ก็ทำให้คนกัมพูชาคนเนี้ยเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจอะค่ะ
อืม
แล้วก็พยายามแสดงท่าทีเหมือนกับว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาในระหว่างนั้นมีผู้ชายชาวไทยซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งไทยทั้งกัมพูชาอยู่แล้วที่ไปเที่ยวตรงนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยเขาก็ทนไม่ได้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะค่ะเขาก็เลยพยายามที่จะปรีเข้าไปหาผู้หญิงคนนี้แล้วก็ชาวกัมพูชาที่จะเข้ามาช่วยกันเนี่ยจนสุดท้ายทหารไทยต้องเข้าไปเคลียร์ลองดูคลิปเหตุการณ์ช่วงนี้กันค่ะ
ก็แล้วแต่ ห้ามขอด มันไม่ได้มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ มาตั้งการเที่ยวมันต้องมีกฎกติกา การเคารพสถานที่ ตกลงมาเชียมกันมาก็แล้วแต่ ถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณน่ะยกดิ มาเชียม ยกไปดิ เชียมลายแม่เนี่ย มา อย่าเก่งมากอย่าเก่งมาก
โอ้โหคุณพี่เสื้อขาวชาวไทยทนไม่ไหว
เป็นไง เดือด
เดินเข้าไปเลยอยากเก่งให้มันมาก
อืม
ฟังออกไม่ออกไม่รู้แต่รู้แหละว่าพยายามที่จะเหมือน แสดงท่าทีว่าก็ตรงนี้ของเขา
เออ
ทำไมจะทำไม่ได้ทำไม่ได้ค่ะเพราะตรงนี้ของไทยแล้วคุณมาแสดงสัญลักษณ์อะไร
อืม อืม
เอาธงชาติกัมพูชาอะไรมันไม่ได้ไง
ธงชาติ เออ อืม
เนี่ยมันลักษณะเหมือนเป็นการปั่นป่วนเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยพี่ทหารไทยอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดแล้วก็พยายามพูดคุยเจรจากันบอกว่าทุกอย่างมันมีกฎมีกติกาแล้วก็เคลียร์กันว่าอ่ะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปนี่ไง
ครับ
ที่คล้องผ้าขาวม้าเนี่ยที่ยืนข้างๆเสื้อลายเนี่ยมีคนนึงเนี่ยเหมือนมีสัญลักษณ์อยู่ด้วย
เออ อืม อืม
แสดงว่าไม่ใช่คนเดียวนะพี่จูนดูสิ
มีหลายคน
สาวเสื้อม่วงเนี่ยก็ใช่คนนี้ก็ใช่อีกไม่ได้คล้องมาคนเดียว
อืม เป็นทีมเลย อืม
คล้องกันมาเป็นทีมเลยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะเว็บไซต์ของคแมไทม์อ้างคำแถลงจากกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะแห่งกัมพูชา ระบุนะคะว่ากระทรวงขอปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อคำกล่าวอ้างของนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของไทยออกวันก่อนคุณอุ๊งแพทองธารที่เขาเข้าไปกระทรวงวัฒนธรรมวันแรกเมื่อวานซืนใช่ไหมพี่จูนพอเขาเข้าไปปุ๊บ
อืม ใช่ อืม
มีการพูดถึงสามปราสาทเขายืนยันว่าตาเมือนทมตาควายแล้วก็ตาเมือนโต๊ดเนี่ยอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาออกมาแถลงเลยระบุว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนอยู่ภายใต้อธิปไตยของประเทศไทยที่แถลงออกมาเนี่ยไม่ใช่
อืม ประเทศไทย อืม
เรื่องนี้ไทยอ้างกรรมสิทธิ์เหนือกลุ่มปราสาทตาเมือนโดยอาศัยแผนที่ที่ร่างขึ้นมาฝ่ายเดียวไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายหรือความชอบธรรมใดๆขัดแย้งกับเนื้อหาในบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ปี 2543 ระหว่างสองฝ่าย ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกลงที่จะเคารพและก็ใช้แผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 แต่ไทยยืนยันไง1 ต่อ 50,000 ตามเจตนารมณ์ของสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปีคริสตศักราช
ถูกต้อง
1904 และสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปีคริสตศักราช 1907 ซึ่งยังมีผลบังคับใช้อยู่ทางกระทรวงอันนี้ของฝั่งกัมพูชานะคะยืนยันว่าจากสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามที่ได้อ้างไปนั่นแหละค่ะรวมถึงแผนที่มาตราส่วนตามที่เขายึดคือ1 ต่อ 200,000 กลุ่มปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ในเขตอธิปไตยของราชอาณาจักรกัมพูชาโดยสมบูรณ์
อืม อืม
นอกจากนี้กลุ่มปราสาทตาเมือนยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรมีชัยและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นส่วนหนึ่งของมรดกแห่งกัมพูชาแล้วกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะกัมพูชาเรียกร้องให้กระทรวงวัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรไทยเคารพหลักสากลเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและความเป็นมืออาชีพที่ถูกคาดหวังจากสถาบันทางวัฒนธรรมนานาชาติ
เห็นไหมเขายืนยันท่านผู้ชมครับตามที่น้องบีเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเขายืนยันเหมือนเดิม1 ต่อ 200,000 แผนที่คือแผนที่มันคนละฉบับอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอ้างอิงสนธิสัญญาฝรั่งเศสปี 1904 กับ 1907 แต่เราเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับประชาชนก็ยังรู้ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ว่าไอ้ที่เราถือแผนที่1 ต่อ 50,000 เนี่ย เรามีอะไรที่จะไปชี้แจงแล้วไปสู้กับเขาแต่ยังไงนะเราก็ต้องยืนกรานครับ1 ต่อ 50,000 เพราะตรงนี้มันเป็นของเรา แต่กัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับ มาใน รูปแบบเดียวกันนะครับ มีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนสมเด็จฮุนเซนก็โพสต์คลิป MOU 43 ที่ลงนามโดยหม่อมราชวงศ์สุขุม พันธ์บริพัตร
Government of the Kingdom of Cambodia and the government of the Kingdom of Thailand have reached an agreement through a Memorandum of Understanding,
รัฐมนตรี ช่วยต่างประเทศและคุณวากิมฮง ที่ปรึกษารัฐบาล ผู้รับผิดชอบกิจการชายแดนของกัมพูชาในตอนนั้น
MOU,
แล้วก็ค่าสี
signed in Phnom Penh on June 14, 2000,
บริเวณ ชายแดนของกัมพูชาในตอนนั้นนะครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไทย-กัมพูชา
regarding the survey and demarcation of the land boundary between the two countries.
จะยึดเส้นเขตแดนตามสนธิสัญญา ฝรั่งเศสสยามปี 04 แล้วก็
This is based on the convention and treaty between France and Siam,
07 ซึ่งเอกสาร นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทางกัมพูชานั้น
and the maps resulting from the boundary demarcation work
ไปที่ ICJ แล้ว และก็ UN ด้วยเ พื่ออ้างสิทธิ์ว่าสามปราสาทกับอีก
of Franco-Siamese Mixed Voter Commission,
หนึ่งพื้นที่ เป็นของเขา
which
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเขาเป็นขั้นเป็นตอน เรื่องนี้เองครับทางกระทรวงการต่างประเทศครับท่านโฆษกก็คือคุณนิกรเดชพลางกูลนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยส่งหนังสือเป็นจดหมายไปถึง UN นะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 โดยท่านทูตนะครับที่นครนิวยอร์กนะครับให้ถึงเลขาธิการของสหประชาชาติก็คือ UNSG น่าจะหมายถึงอันโตนิโอ กูเตเรส พูดถึงสถานการณ์ความตึงเครียดไทย-กัมพูชา แล้วเขาต้องการด้วยคุณผู้ชม เขาต้องการให้เวียนหนังสือเนี่ยเป็นเอกสารของสมัชชาสหประชาชาติก็คือ UNGA ในการประชุมสมัยที่ 79 UN เนี่ยมีประเทศที่เป็นสมาชิกทั้งหมด 193 ประเทศ แล้วเนื้อหาใจความในจดหมายของกัมพูชาที่ไปถึง UN เนี่ยเขาบอกชัดเจนนะว่าที่ช่องบกวันที่ 28 พฤษภาคม ไทยยิงก่อนนะ เปิดฉากยิงเขาก่อนจนกระทั่งมีคนเจ็บมีคนตายไทยเราเนี่ยไปละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง
ค่ะ
พวกเขาต้องการที่จะไปยุติข้อพิพาทนี้ที่ศาลโลกก็คือ ICJ แล้วในจดหมายของกัมพูชาบอกต่อด้วยนะครับพูดถึง3ปราสาทด้วยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสนธิสัญญาฝรั่งเศสที่ทำกันมาหรือแม้กระทั่งหยิบยกตัวอย่างที่เขาชนะคดีเขาพระวิหารมาเนี่ยแต่เขาโยนมาที่เรานะครับบอกว่าเพราะอะไรถึงยังไม่สามารถสรุปเรื่องเขตแดนได้เพราะไทยตั้งหากไม่ชัดเจน
ค่ะ
เห็นไหมฮะเขาชี้แจงไปทาง UN ทีนี้เสร็จฝั่งเรานะครับเขาชี้แจงวันที่ 16 มิถุนายนไปที่ UN ใช่ไหมเราก็เหมือนกันชี้แจงกลับไปทันทีวันที่ 19 มิยอนะครับให้ท่านทูตที่นิวยอร์กทำหนังสือชี้แจงไป ชี้แจงและอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนบอกจริงๆแล้วเนี่ยมีการประทะกันเกิดขึ้นเพราะกัมพูชาล้ำเข้ามาในอธิปไตยของเรา นะครับกัมพูชายิงก่อนเรายิงสวนนะครับและไทยก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาจะใช้กลไกทวิภาคีตามกฎ MOU 43 นะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีซึ่งทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยละเมิด MOU 43 ข้อที่ 5 มาก็คือห้ามทำลายสภาพเดิมสภาพแวดล้อมสภาพภูมิประเทศ
ค่ะ
ฝั่งนั้นเป็นคนทำเข้ามาและมีการปะทะกันเพราะฝั่งเขาเริ่มต้นก่อนเราชี้แจงแบบเป็นขั้นเป็นตอนไปทาง UN เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ตามความคืบหน้ากันต่อครับความตึงเครียดระหว่างไทย-กัมพูชาที่ชายแดนครับ